สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับบิวที่ Thorauto นะคะ แล้วบิวอยู่กับรถเข้าใหม่สวยๆ คันนี้เลย ได้เป็น Toyota Camry เครื่อง 2005 Hybrid ปี 2019 ค่ะ และได้เป็นสีใหม่ ไมล์น้อยนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นสี Graphite Metallic นะ และได้ไมล์เพียงแค่ 91,000 โลเท่านั้นนะคะ ออปชั่นจัดเต็มมาก ๆ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime LED ไฟสปอตไลท์มีมาให้ เซ็นเซอร์กันชนมีให้รอบทิศทางเลยนะคะ และใครที่ติดต่อมาหาบิวตอนนี้นะคะ บิวมีของแถมให้ ไม่ว่าจะเป็นพรม diamond cut นะคะ ปูให้รอบคันเลยนะคะ เลือกสีได้ด้วย หรือจะเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังนะคะ มีไปให้พี่ๆแน่นอนนะ มาต่อกันที่คันนี้นะคะ พี่จะได้เป็นล้อแม็กอลอยแท้เดิมจากโรงงานขอบ 17 ไปเลยนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกข้างมีมาให้พร้อมระบบ BSM ด้วยนะคะ ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันค่ะ ภายในนี่เป็นสี two-tone สวยๆ แบบนี้เลย แล้วบอกเลยว่าโครงสร้างเดิมโครงสร้างดีแน่นอนนะคะ เม็ดอาร์คชัดเจนแน่นอนค่ะ ไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกับสีมา 100% น็อตฝาประตูยังไม่เคยโดนไขเลยนะคะสำหรับคันนี้นะไม่มีการชนหนักแน่นอน 100% สภาพเดิมสภาพดี ใช้งานน้อยด้วยแผ่นเพจสมบูรณ์ ทุกอย่างนะคะ พร้อมใช้เลย และมาพร้อมกับเบาะหนังสีเบจนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ ปรับได้ 8 ทิศทางไปเลยนะคะ และคอนโซลของเขานะคะ แต่งด้วยลายไม้เซรามิกสวยๆ มาพร้อมกับไฟ ambient light แบบนี้เลย เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนี้กว้างขวางนั่งสบายมากๆนะ มาพร้อมกับแอร์หลังนะคะ แยกซ้ายขวาด้วยแล้วก็ที่ชาร์จไฟ 2 จุดเลยค่ะ เบาะด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับที่พักแขนและวางแก้วน้ำได้ด้วย และเบาะสภาพดีมากๆ ไม่มีขาดไม่มียับเลยนะคะ และเรานะคะสามารถเปิดจากตรงนี้นะคะ ไปหยิบของด้านหลังได้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะมีม่านนิรภัยมาให้ บอกเลยว่าพรีเมียมสุดๆนะคะสำหรับเจ้า Toyota Camry นะคะ และไฟท้ายของเขานะคะเป็นแบบ LED สวยๆ แบบนี้เลย เซ็นเซอร์ถอยนะคะมีให้ 4 จุดด้วยกันนะคะ ตัวโลโก้นะคะอยู่ครบหมด และสามารถเปิดฝาท้ายได้ด้วยด้านหลังนี้นะคะ ที่วางของกว้างขวาง วางของได้เยอะมากๆนะคะ มาพร้อมกับ อุปกรณ์นะคะ ที่มีมาให้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงนะคะ และอยากให้ดูซีลเดิมแท้จากโรงงานนะ มั่นใจได้เลยว่าคันนี้นะคะ ไม่เคยโดนชนท้ายมาแน่นอน 100% เลย และเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกันนะคะ คันนี้นี่ได้ออปชั่นเยอะมากๆเลยนะ เริ่มจากที่กระจกก่อนนะคะ กระจกนี่ปรับไฟฟ้าแบบออโต้ได้ทั้ง 4 บานเลยค่ะ และกระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ มีปุ่ม Push Start มาให้สามารถเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มรถทำงานทันที พวงมาลัยคันนี้นะคะ ได้เป็น multifunction เชื่อมต่อวิทยุและโทรศัพท์ได้ และมี Adaptive Cruise Control ให้ มาพร้อมกับ Paddle Shift ด้วยนะคะ หน้าจอแสดงผลนะคะเป็นแบบดิจิตอลค่ะ และสามารถกดใช้งานในออปชันต่างๆ จากพวงมาลัยได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ BSM นะคะ ระบบ RCTA นะคะ และเซ็นเซอร์ Parking หรือจะเปิดม่านไฟฟ้าได้จากพวงมาลัยด้วยนะคะ และเลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 91,800 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมกับวิทยุเดิมแท้จากโรงงานสามารถทัชสกรีนได้ และสามารถแสดงผลกล้องมองถอยหลังได้ที่จอนี้เลยนะคะ ตัวแอร์นะคะเป็นแอร์ออโต้ค่ะ เป็น Dual Zone นะ และมาพร้อมกับระบบ Nano E ด้วยค่ะ กรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยนะคะ มีตัว Wireless Charge มาให้นะคะ สามารถวางโทรศัพท์แล้วก็ชาร์จได้ทันทีนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ CVT ค่ะ และคันนี้นะคะสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Eco Mode Normal Mode หรือ Sport Mode นะคะ ปรับเป็น EV Mode ก็ได้นะคะ มาพร้อมกับเบรกมือเบรกโฮไฟฟ้าด้วยนะคะ วางแก้วได้ 2 แก้วไปเลยนะคะสำหรับคอนโซลกลางนี้นะ และพิเศษสำหรับคันนี้นะคะ มีซันรูฟมาให้ด้วยนะ และก็สามารถเปิดซันรูฟแบบออโต้ได้เลย เปิดง่ายเปิดสบายมาก ๆ เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถ Toyota Camry อยู่นะวิวบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์สุด ๆ เลย และไปกันต่อที่ห้องเครื่องนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เดิมทุกจุดนะคะน็อตเดิมไม่มีไขเลย เบ้าโช้คก็สมบูรณ์สุด ๆ เลย เบ้าโช้คนี่ไม่เคยโดนชนมาแน่นอนน็อตยังไม่มีไขเลยนะคะ เม็ดอาร์คชัดเจนนะคะ ห้องเครื่องก็ไม่เคยโดนเปิดนะ น็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็ยังไม่เคยโดนถอดนะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานเลยค่ะ แผ่นป้ายอะไรจากศูนย์อยู่ครบหมด เม็ดอาร์คชัดเจนมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แผ่นกันความร้อนก็ไม่มีเสียหาย และสำหรับคันนี้นะคะ ตัว Toyota Camry เครื่อง 2.5 Hybrid ปี 2019 นะคะ ได้สี Graphite Metallic นะ สีสวยมากๆ ไมล์เพียงแค่ 91,000 โลนะคะ มากับราคาพิเศษนะคะ เพียงแค่ 819,000 บาทเท่านั้นนะคะ หั่นจากราคาป้ายแดงไปเกือบ 50%เลย ใครที่กำลังมองหาอยู่รีบติดต่อกับบิวนะคะ ทางช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ